ฮะ อะไร ฟังสำเนียงผมแล้วมันอะไรว่าผมเป็นคนที่ไหน ผมคนกรุงเทพเนี่ย ฉันกำเนิดเกิดมาก็เป็นคนกรุงเทพแล้วอ่ะ หาว่าฉันเสียงเป็นอะไรเป็นอะไรคำมงคำเหม็นโอ้ ไม่ได้นะฉันไม่ชอบฉันฉัน รับไม่ได้นะ ฟังสำเนียงฉันก็รู้แล้วว่าฉันเป็นคนกรุงเทพอ่า นานๆฉันจะมาอ่าต่างจังหวัด นะ โอ้โห พูดสำเนียงอย่างนี้เอาว่า ล้อเลียนเสียงฉันฉันฟ้องร้องเอาได้นะเออฉันมาดูบอลสีบอลลายที่บ้านฉันเนี่ยฮะฉันเกิดกำเนิดเกิดมาก็เป็นอย่างนี้แล้วฉันหาว่าฉันว่าแล้วจะหาว่าฉันเนี่ยเป็นคนอะไรสำเนียงอะไร โอ้ฉันไม่ชอบเลย อย่างนี้ฉันจะฟ้องร้องเอาได้นะอ่า ดูหน้าตาฉันก็รู้แล้วฉันน่ะสำเนียงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่กำเนิดเกิดมาเลยทีเดียวอ่า ใครหาว่าฉันเป็นสำเนียงกระมงกระเหม็นฉันจะฟ้องร้องเอานะอ่าฉันไม่ชอบเลยนะเออ จะพูดชัดเจนนะรอเรือเป็นรอเรือรอลิงเป็นรอลิงเลยนะอ่า อืม